สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับงัวคลอดลูกใหม่ครับวันนี้ เจอเพิ่งมาเจอนะครับ นะครับเพิ่งออกตะกี้ครับทายบ่ทันครับผม มาบ่ทัน กำลังหัด กำลังหัดยืนครับ ครับ ได้ตัวผู้ครับผม กำลังสิยืนครับ อ่า ยืนได้แล้วนะครับยืนแล้วยืนแล้ว
แม่ยืนแล้ว
เฮ้ยน้องคินมันจะเดินแล้วเดี๋ยวมันจะดูดนมแม่แล้วทีนี้ เป็นไงครับ คิน
สีเหมือนกันเลยเหมือนของเราเลย
โอ้เหมือนวัวคินเลยเหรอลูก
ใช่
อันนั้นวัวน้องคินนะครับสีขาว คลอดได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ อันนี้วัวพี่มาวินนะลูก
ใช่เพิ่งคลอดได้วันนี้
ตัวตัวผู้ สีสีเหมือนกันเลย
วิธีมองง่ายๆนี่ตัวเมียนี่ตัวผู้ อ้อไอว่าสังเกตง่ายๆไอตัวนั้น
เดี๋ยวสิพามาจอบเบิ้งน้องงัวนะครับ จอบเอาน้องงัวน้ำกันนะครับ
พ่อไม้นี้หนูหยิบได้
เออน้องคินมันกินนมแล้วแล้วเอาดูดเลยดูดเลย ดูดเลย ดูดเลยดูดเลย ดูดได้แล้วนะครับ ดูดได้แล้วครับ กำลังดูดนมแม่แล้วครับ เอากินหลายๆกินหลายๆ กินหลายๆเลยกินหลายๆเลย กินหลายๆเลย ดูดใหญ่เลยครับ เอาดูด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 แล้วแล้วดูด วัวกำลังมาครับ
ไม่กลัวไม่มีมา
จะไปกวนไม่เห็นยังสม
ไม่ตัวนี้จะมาชนมัน
โอ้ยจะเป็นอย่างเดียวนี้มันมาหยอกกันเลย
แม่มันดูดนมแล้ว
เดี๋ยวจะเข้าไปกินหญ้าข้างในนี้นะครับ ครับยังไม่ปล่อยออกข้างนอกนะครับ ช่วงเที่ยงนะครับช่วงเย็นๆก็จะเอาออกไปข้างนอกนะครับ ลุงมนกำลังไล่เขาคอกอยู่ครับ ไปไปไป ไปไป เดี๋ยวเข้าไปไว้ข้างในก่อนครับ ช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงบ่ายๆแรงๆจังสิพาออกข้างนอกครับ ตะมนลัดคนเดียวบ่ไหว งัวพี่พึ่งนะ เดี๋ยวเรามาถ่าเจาะเอาน่องต่อครับ เอ ดูดนมได้แล้วครับ เริ่มให้นมลูกกินแล้ว อ่ะดูดดูดเยอะๆ บรรยากาศคอกงัวครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆงัวน้อยกำลังกินนมครับอันนี้ก็เพิ่งคลอดครับ ยังไม่พอเดือน
ลมมันยาวไง ดูลูกแดง
ฮ้อนครับพวกนี้ แดดจ้าเลยครับ
ตัวใหญ่มาก
นี่กำลังรอน้องนะครับ
ไม่อยากเชื่อว่า มันจะได้ลูกตัวใหญ่เนาะ
รอน้องงัวนะครับ
แม่มันตัวเล็กนิดเดียว
ของอร่อยนะครับ ยังไม่ออกมานะครับ
พี่ พี่ถึงยัง อ๋อพี่ถึง พี่อยู่ไหน
ไม่มาหรอกลูกมันไม่มา เดี๋ยวเมื่อวัน ไอ้ลามอยู่ไอ้ลามบนมันเปิดไปไหนก็ไป
ชอบอยู่เป็นบางโอกาส
อีกจะเมียอยู่อีกจะฆ่า
ตลอด
อ้าวกินนมอีกนะครับ
ปีนี้มา
เริ่มจะยืนแข็งแล้วนะครับ ได้ดูดนมแล้วนะครับ แล้วก็รอ ถ้าเอาน่องครับที่นี่ น่องยังบ่ออกอยู่ครับนะครับ
ใหญ่กันไหนเนาะ
เนี่ยตอนออกมันใหญ่กว่านี้เนาะ
อะไรพ่อ
ไหนงัวคินอยู่ไหน
แข้งใหญ่ขาเฉย
พารวยอยู่ไหนพารวย
ไปไล่มันมาเดี๋ยวลูกไปไล่มันมาเข้าร่มไป
ไปไหมไปดูกับพ่อไหม
ไปไล่มันมาเดี๋ยวแม่ไปไล่มันมาให้ เนี่ยให้มันร่มเนี่ย
จะไปไล่มันทำไม เออ นู่นนะครับ
ก็ให้มันมาเข้าร่ม
วัวน้องคินอยู่นู่นนะครับ
ก็เดี๋ยวมัน
มันก็อยู่ลม ลงมา แบ
เอิ้นงัวนะครับ พูนครับ
แบ
พารวย
ขอดูหน่อย
เอา
นู่นแหละตัวม่วงแหละ
ขอซูมดูหน่อย
นู่นนะครับเอาเดินไปนู่นแล้วหันหลังกลับมาส
มันคิดว่าแม่อยู่ในนั้น
ิ
แบ
นะครับแม่เดินไปรับแล้ว
สีทองไปเอาลูกไป
เดินไปรับลูกแล้วครับ
ไปไม่ได้อยู่นั่น
จะมุดแล้วนะฮะ
เดี๋ยวทิ้ง เดี๋ยวทิ้งตัวลงนอนนี่
ไม่ใช่
เออมันจำได้มันคลอดตรงนั้นไง
อ๋อมันเคยอยู่ในนั้น
เคยอยู่ในนั้น แม่ เดินหาแม่ แบ
เหมือนกันเลยนะครับกับตัวที่คลอดใหม่สีเหมือนกันเลย สีคือกันเป๊ะเลย
มันกินขี้ลูก
เดินหาแม่มัน แ
พ่อมัน
ไม่
บ
กินขี้ลูก
แต่ตัวเนี้ย
เหรอ
ตัวนี้หัว
แบ
ตัวนี้หัวสวยกว่านะ ตัวนั้นมันแดง
แบ มึงออกมาไอ้เลยโอ้ ไปไปหาลูกมึง เฮ้ย
เจอกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเจอกันแล้ว แม่ลูก
อ่าไปรับกันมาแล้วครับ
จะปล่อยอะไร
เจอกันแล้ว ทำไมหูมันถึง ไม่ได้ยิน
ได้ยินมันทิศทางเสียงลมพัดไง เออ เออ
นี่
ลองลองเรียกวัวด้วยน้องทิน
สวยเว้ยตัวนี้หน้ามันสวย
ก็ เหมียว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 
โอ้ไม่คิดว่าอีตัวขี้เหร่ๆจะให้ลูกสวยเนาะ
เออ
เนาะลุงเนาะไม่คิดว่าวัวขี้เหร่จะให้ลูกสวยอ่ะ
อยู่ที่พ่อ
มองอยู่มันอยู่ก็
อยู่กับพ่อ
น้ำเสียพอมัน
เออ เริ่มวนละนั่งละ
โอ้
ลุงไม่เอากระมังมาลองหรอ
ว่า
เหมือนน้องจะหลุดแล้วครับ
นี่น้องมันจะหลุดแล้วดู
หนูกินน้ำอยู่
เหมือนน้องจะหลุดแล้วครับ เบ่งแล้วครับ ที่ออกพอ น่าจะบ่ออกครับ
ยัง
อิ่มนมแล้วก็นอนนะครับ ยังไม่เดินเลยนอนแล้วอุ้มไปส่งแม่นะครับ ประมลอุ้มไปส่งแม่แล้วครับ โอ้โห
หล่อเลยอยากหล่อ
ไม่อยากเดินตามดีนักอุ้มเลยครับอ่าไปอยู่ในร่มกับแม่แล้วครับ นู่น <laughs> อุ้มไปส่งแม่เลยครับ
โหหล่อเลยอ่ะวัวตัวเนี้ย
ง่ายแมนไปอยู่โฮมครับ ก็เลยต้องอุ้มลูกมันตามไปครับ ออกแล้วนะครับลกครับผม น้องงัวออกแล้ว นี่ลุงมนจะถือครับ โอ้โห
ทำไมนิดเดียวอะ
ติดกี่ดินเลย
ไปล่างเอา
มัดไหมน่ะไม่มัดนะ
อืม หมดแล้ว
ไม่มัดหรอก
ยังอีกวะลุงมน
ต้องดูอีกครึ่งหนึ่ง
อีกครึ่งหนึ่งวะ
ก้าวไปมันน้องใหญ่น้องตัวตัวแม่มันใหญ่ตามนี้น้องมันต้องดู
โอ้
เดี๋ยว
ตำมนบอกว่าเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ ยังออกไม่หมด
เดี๋ยวลองแก้ไข่แก้ไปปล่อยพวกมันไป
เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าหมดหรือยัง แต่ตำมนบอกว่ายังออกมาไม่หมด
ออกมัดหมอเต็มขู่นี่
โอ้ยังยังบุเบิดอีหลีครับ
ได้มีตัวของต้นได้เยอะ
นะครับ น่าจะเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งครับ
หลายคนนี้
น้องมันยังออกบ่เบิดอยู่ครับ
ตัวใหญ่
นี่ครับ
หมายถึงว่าแม่มันตัวใหญ่
โอ้แสดงว่าน้องน้องใหญ่ด้วยนี่ครับ
อืม
นี่ออกไปครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ
ลูกมันแค่ อุ้มลูกมันไว้เฉยๆ
อืม มารุ่นอีกครับ รุ่นอีกครับ ยังบ่เบิดครับ
แต่มันก็รักลูกมันดี
ไม่แค่พอลูกนี่ลูกมันใหญ่ลูกมันต้องใหญ่
ภูมิใจลูก
แล้วเมื่อกี้ลูกมันจะไปเขา
ตะมนบอกว่าลูกใหญ่นะครับลกมันก็ต้องใหญ่ครับน่องมันก็ต้องใหญ่ตามนะครับ
เอาลุงมนอุ้มจากลุง
เขาบอกไม่รู้
มาแล้วครับ มาแล้วออกมาแล้ว
ดีแต่อร่อย
โอ้นี่ไม่เปื้อนเลยนะเนี่ย เปื้อนนิดเดียว
เลย
นี่โอ้โห
ตะมนดึงหรืออะไรนี่
ของอร่อยเลยนะครับ ของแซ่บเลยเนี่ย
ดึงออก
มันจะรุดเลยเนาะลุงมนเนาะ
ก็ได้เยอะนะเนี่ยเนาะ แต่เราไปให้หนาติดเดียวเนาะ
เบิ้ง โอ้ได้เยอะเลยครับ
ได้เยอะเนี่ย
โอ้น่องไงครับ แม่นี่
ลูกมันตัวใหญ่
แม่นี่น่องไงครับ โอ้ของแซ่บอีสาน
ลูกเอาไปได้ไหมตะมน
What's up ไหม
น้องคินกินปะ
แต่มันจะยอมไหมล่ะ
กินดิ
โอ้น้องคินกินนะครับ โอ้ พี่น้องเบิ้ง น่องงัวด้วยครับ อันนี้น่องงัวครับ
ตามไว้นี่
อืม
ลุกแล้ว
ก็จะล่ามไว้นี่เลยนะครับ ไม่ให้เดินนะครับ
โอ้โห
บ่ให้ย่างตามฝูงนะครับผูกไว้นี่แหละครับ
ดูขาหน้ามันดิพี่
ตะมนว่า
ขาหน้ามันนะกึกขึ้นดูดิ
อ่า เดี๋ยวจะเอาพวกนะครับพวกฝูงใหญ่ออกไปกินหญ้าครับที่นี่
เออใหญ่มาก
อันนี้ก็ปล่อยทิมไว้ห่มไม้นะครับ ผูกไว้แล้ว
ตัวนี้แหละสุดยอดแล้ว
ไปนะครับ เลี้ยงวัวนะครับ ต่อไปนี้ครับ
อ้าวทำไมมันกินสะดีลูกมันอ่ะ
เป็นเหียนมันเนี่ย
ไปแล้วนะครับตะมนไปแล้ว จะไปเลี้ยงวัวแล้วนะครับ
มีใครเอาไหมนี่
บัว
อยู่หลายคน
เอา
ตะมนเอาไปกินโลด
สาววัวไปเลี้ยงแล้วนะคะทีนี้
เตรียมปล่อยงัวแล้ว
เหนื่อยบ๊ายบายวัวน้อยของลูกน่ารักมากเลย
ไปปล่อยวัวออกข้างนอกครับ
ดูตามันดิ
ไปกันเด้อครับ
ชอบตา
นะครับ คลิปนี้เอาไว้สำนี้นะครับ
ตาวิ้งวิ้งเลย
ไปกันเด้องัวน้อยเด้อครับ สวัสดีครับ